เอาเลย
บังเป็นไงครับผลงานของลูกศิษย์ในวันนี้
ก็น่าภูมิใจครับ แต่คือเตรียมตัวมัน น้อยครับที่จริงตัวอาทิตย์หน้าต่อวันพฤหัสหน้าก็เลื่อนมาวันนี้รู้ตัววันจันทร์
อืม
อืมแล้วบังวางแผนลูกไหนที่มาให้ลูกศิษย์
อะไรครับเดี๋ยวเรามาถึง
อะไร
มาสู้วันนี้เลยครับ
อ่า
ครับผมคือเตรียมก็จะเล่นฝีมือก่อนสองยกว่าจะเริ่มเร่งยกสามแต่เห็นว่าฝีมือเราสู้ได้ตลอดก็เล่นต่อยาวไปได้เลยครับบล็อกมัดก็อย่างเดียวก็ไม่มีอะไรที่น่ากลัว
อืมแต่ยกห้าก็เสียว
ยกห้าก็เสียวเหมือนกันครับเพราะว่าล้นมาเยอะโดนท้องไปจะเป็นลมเลย
อืม
อ๋อครับผมหนักใจช่วงแรกๆหนักใจไหม
ครับผม ก็หนักใจหมัดอย่างเดียวนะครับอย่างอื่นผมไม่น่ามีปัญหาเพราะว่าผมมองว่าเรากินทุกลูกยกเว้นแต่หมัดกับศอกอย่างเดียวครับผม
อืม
แล้วมั่นใจที่สุดยกไหนที่มั่นใจว่า
ยกสามผมมั่นใจเลยครับเพราะว่ารู้ว่ากินแล้วครับ
เออ ยกสามนี่ไอ้หมัดสองดอก
อืม
ว่าครับเราก็จิ้มหมัดไปก็เขาก็จิ้มหน้าเขาก็ตก
ไอ้ลูกนั้น
จังหวะนั้นไหมที่ทำให้พลิกชนะเนี่ยใช่ไหม
โดน ผมมาจังหวะนั้นเลยครับเพราะว่าพอเราจิ้มเขาได้เราไม่กลัวหมัดเขาเท่าไหร่แล้วครับตอนนั้นเรากล้าออกอาวุธแล้ว
อืม พอจิ้มมาได้เขาหน้าหงายบรรยากาศมันก็เริ่มกลับมา
ครับ บรรยากาศก็เริ่มมาเราเลยครับ
ทีนี้ก็คุมเกมคุมสถานการณ์
คุมเกมได้ตลอดเลยครับ
อาชีพเท่าไหร่อะเมื่อกี้เนี่ย
อาชีพ40,000ครับ
40,000 บาทนะ
อืม
ครับผม
อ่ะแล้ววันนี้ ถามนิดนึงวันนี้หมดไหมเนี่ย
หมดครับ
<laughs> หมดหมดยกไหน
ก็ยกห้าแล้ว
ไม่ที่ถามมาว่าลงมาแล้วก็เจ้าตัวเดินไม่เดินเดินไม่
ครับ เดินไม่รอดเลย
จะเป็นลมแล้ว
ไปไหนเลยไง <laughs> ใช่ไหมหมดหมดมัน
โดนจับ
ครับหมดครับ
หมดหมดเพราะอะไรยังไงหรือว่ามันเตรียมตัวน้อยไง
ก็ตอนเช้าก็ลดเยอะด้วยครับแล้วก็โดนหมัดโดนท้องครับ
อ๋อ
ลดกี่ปอนด์ครับตอนเช้า
อ๋อลดน้ำหนัก
2 ปอนด์กว่าครับ
เราไปโดนหมัดช่วงไหนที่ว่า
อืม
เรากังวลกังวล
ก็ยกห้าเลยครับโดนท้องครับ
อ๋อยกห้า
ตอนนั้นนี่ตอนที่เราโดนต่อยท้องในยกห้าเรารู้สึกไงบ้าง
ก็จุกๆอยู่ครับ
อืม
จุกแต่ว่าต้องทนไว้อะนะเพราะว่าเวลาก็จะหมดแล้วนะ
ครับมันเก็บอาการนะครับ ครับผม
ไอ้จังหวะที่เราไปปล่อยหมัดออกไปเขามีอาการตอนนั้นเนี่ยตอนนั้นเราเริ่มมั่นใจไหม
ก็มั่นใจครับ 5 บวก
อืมสองหมัดเลยนะตกลงก็เป็นหมัดมวยอะไรนี่มวยหมัดหรือมวยเข่าหรืออะไร
ครับผม มวยเข่าครับ
ฮะงงหมดแล้วเนี่ยฮะ
มวยเข่าครับ
มวยเข่าแล้วทำไมต่อยหมัดได้ดีวะ
ก็เมื่อก่อนก็เป็นฝีมือด้วยครับ
อ๋อ
ซึ่งมาอยู่กับผมนี่มาเป็นมวยเข่า
เออ เออเอา
เมื่อก่อนประเภทฝีมืออยู่ข้างเชือก
ครับพี่วุฒิอาชีพเท่าไหร่วันนี้
ไม่
อ๋อไม่นั่นเนาะแต่ว่าเมื่อสักครู่นี้ขึ้นล็อกไปกล้วยฉวาง
ครับ
ว่าจะวางอาจิตมัน 40,000
อาฉีด 40,000 บาทนะ
ครับผม
เอา มีอะไรถามเล็ก
วันนี้ ก็ทำสำเร็จอยากฝากถึงใครบ้างอะน้อง
เออ
ก็
แก้มือพูด
ฝากก็ฝากทุกคนนะครับก็ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ผมครับ
ครับผมมีใครในใจไหม
โอเคครับ
เอาโอเคโอเคนะยินดีด้วยยินดีด้วย
โอเคครับโอเคครับ